สวัสดีค่ะนัตตี้จาก Heroleads Asia นะคะ Digital Agency ที่ฮอตที่สุดในตอนนี้ค่ะ และนี่คือ EP แรกของ Hero What's up รายการที่จะมาอัปเดตเทรนด์การตลาดออนไลน์แบบเข้าใจง่ายใน 1 นาทีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตดีๆ แบบนี้จากเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ Facebook ปล่อยฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Facebook Shop ให้เพจต่างๆ ได้เริ่มใช้กันแล้วนะคะ เพียงแค่เราอัปโหลดแคตตาล็อกสินค้าของเราขึ้นไปบน Facebook สินค้าก็จะถูกโชว์อยู่ด้านบนสุดของไทม์ไลน์ หากลูกค้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อและชำระเงินผ่านระบบ Payment ของ Facebook ได้เลยทันที นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังสามารถแท็กสินค้าในระหว่างที่ไลฟ์ได้อีกด้วย เรียกได้ว่าสะดวกใช้งานง่ายนะคะ และที่สำคัญฟรีด้วยค่ะ แต่อาจจะต้องอดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นค่ะ Twitter ทดสอบฟีเจอร์ใหม่ทวีตผ่านข้อความเสียงได้แล้วนะคะ เคยเป็นกันไหมคะกำลังขับรถหรือว่าออกกำลังกายอยู่คิดอะไรออกก็อยากจะทวีตแต่ไม่สะดวกพิมพ์นะคะ ตอนนี้ Twitter ให้เราสามารถอัดเสียงและแชร์ผ่านทวิตได้แล้ว โดยจะทดลองใช้กับระบบปฏิบัติการ iOS ก่อนค่ะ ยอดผู้ใช้ TikTok ทะลุ 800 ล้านรายต่อเดือน ตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ ยอดผู้ใช้ของ TikTok เพิ่มขึ้นจาก 500 ล้านราย เป็น 800 ล้าน Active User แล้ว เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอแอปพลิเคชันที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ และเป็นแพลตฟอร์มที่นักการตลาดไม่ควรพลาดด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารของแวดวง digital marketing ในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปเดตดีๆ แบบนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ทุก channel ของเราด้วย หากใครต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางด้านการตลาดออนไลน์นะคะ ก็สามารถปรึกษาทีมฮีโร่ของเราได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ